สวัสดีค่ะเด็กๆพบกันอีกแล้วนะคะในคลิปที่สี่ค่ะวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะคะภาษาไทยบายครูเล่ค่ะ พร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะเรียนในเรื่องของภาษาพูดภาษาเขียนและภาษาถิ่นค่ะ เด็กๆมาดูความหมายของภาษาพูดก่อนนะคะภาษาพูดนะคะก็จะใช้ติดต่อสื่อสารกับบุคคลใกล้ชิดในครอบครัวเพื่อนสนิทมิตรสหายและก็บุคคลทั่วไปนะคะบางครั้งภาษาพูดก็อาจจะปะปนกับภาษาเขียนนะคะ ดูตัวอย่างนะคะเช่นจดหมายส่วนตัวนะคะหรือว่านวนิยายเรื่องสั้นบทละครนะคะภาษาพูดนะคะก็จะไม่เคร่งครัดเรื่องหลักภาษามากนักนะคะอาจจะละส่วนของประโยคหรือว่าส่วนของคำก็ได้นะคะหรืออาจจะใช้คำย่อได้ค่ะ เราลองมาดูภาษาเขียนบ้างนะคะภาษาเขียนก็จะใช้ในงานเขียนทุกประเภทเลยค่ะเป็นภาษาที่ค่อนข้างจะสมบูรณ์ถูกต้องตามหลักภาษาชัดเจนสละสลวยและก็สุภาพนะคะฉะนั้นเราต้องรู้จักเลือกใช้ภาษาอย่างเหมาะสมทั้งภาษาพูดและภาษาเขียนนะคะ เรามาดูตัวอย่างกันนะคะเด็กๆภาษาพูดนะคะอย่างเช่นเพื่อนผมอยากมาอยู่กับผมส่วนภาษาเขียนนะคะเพื่อนของผมต้องการมาอยู่ที่บ้านของผมเห็นไหมคะเด็กๆจะสังเกตว่าภาษาพูดนะคะจะพูดแบบเป็นกันเองธรรมดานะคะส่วนภาษาเขียนนะคะก็จะพูดแบบสุภาพสละสลวยมากขึ้นนะคะมาดูตัวอย่างต่อไปนะคะภาษาพูดนะคะ มันแค่จะมากินแมลงเท่านั้น ส่วนภาษาเขียนนะคะมันเพียงจะมากินแมลงเท่านั้นเห็นไหมคะจะเกิดความไพเราะมากขึ้นนะคะ ต่อไปมาดูภาษาถิ่นบ้างนะคะแต่ละท้องถิ่นนะคะก็จะมีหลากหลายภาษาถิ่นนะคะอย่างเช่นประเทศไทยของเรานะคะจะมีภาษาไทยที่ใช้ในราชการและก็ใช้ในการสื่อสารนะคะ โดยทั่วไปถือเป็นภาษากลางหรือว่าภาษาไทยมาตรฐานนั่นเองค่ะ แล้วก็มีภาษาที่ใช้สื่อสารกันเฉพาะภาคเฉพาะถิ่นนะคะเรียกว่าภาษาไทยถิ่นหรือว่าภาษาถิ่นนั่นเองนะคะก็จะมีเหนืออีสานกลางใต้นะคะ มาดูตัวอย่างนะคะ ภาคกลางนะคะที่เราพูดกันนะคะคำว่าพูดนะคะ ภาคเหนือก็จะใช้ อู้ ภาคอีสานว่าวภาคใต้แหลง ส่วนภาคกลางฝรั่งนะคะ แต่ภาคเหนือเราจะเรียกว่ามะแก๋ว ภาคอีสานเราเรียกว่าสีดา ภาคใต้เราเรียกว่าชมพู่ค่ะ ภาคกลางทัพพีนะคะ ภาคเหนือเราจะเรียกว่าปาร์ค ภาคอีสานจะเรียกว่ากระจอง ภาคใต้เรียกว่าหวัก มาดูตัวอย่างภาษาถิ่นค่ะ ต่อไปนะคะ สับปะรดค่ะ ภาษากลางของเรานะคะ ถ้าภาคเหนือก็จะเรียกว่าบาคนัด ภาคอีสานนะคะ เรียกว่าบักนัด ภาคกลางเราก็จะเรียกว่าสับปะรดนะคะ ที่เราเรียกกันได้ยิน ภาคใต้เรียกว่ายานัดนะคะ นี่เป็นตัวอย่างนะคะ เรามาดูคลิปเพิ่มเติมนะคะ ภาษาพูดภาษาเขียนและภาษาถิ่นค่ะ พร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะเด็กๆ
ภาษาพูด ภาษาเขียน และภาษาถิ่น น้องๆ เคยสังเกตกันไหมคะ ว่าในชีวิตประจำวันของเรานั้น บุคคลแต่ละบุคคลจะมีลักษณะการพูด ทั้งสำเนียงและน้ำเสียงที่ไม่เหมือนกัน ซึ่งปัจจัยเหล่านี้นั้นจะขึ้นอยู่กับภูมิภาคของแต่ละบุคคล และในวันนี้พี่จะพาน้องๆ มารู้จักกับภาษาพูด ภาษาเขียน และภาษาถิ่นค่ะ ถ้าอย่างนั้นเรามาดูพร้อมๆกันเลยนะคะ พี่กล้าวกำลังทำอะไรอยู่ ออกไปเล่นกัน
วันนี้พี่คงออกไปเล่นด้วยไม่ได้หรอก ครูสั่งการบ้านให้เขียนจดหมายส่งครูพรุ่งนี้
ไหนขอแก้วดูหน่อยสิว่าเขียนยังไง
ได้สิ
โอ้โห ทำไมดูแล้วยากจัง
อ้าว ก็เนี่ยเป็นภาษาเขียนน่ะสิ
ภาษาเขียนอะไรกัน แก้วไม่เข้าใจ
ปกติแล้วเวลาที่เราพูดคุยกันเราจะใช้ภาษาพูดในการสื่อสาร แต่ถ้าเราต้องการที่จะเขียนอะไรที่เป็นทางการ เราจะใช้ภาษาเขียนจ้ะ แต่การใช้ภาษาไทยไม่ว่าจะเป็นภาษาพูดหรือภาษาเขียนต้องคำนึงถึงโอกาสสถานที่และบุคคลด้วยนะ
แล้วอย่างนี้ภาษาพูดกับภาษาเขียนต่างกันอย่างไรคะ
ภาษาพูดจะใช้ติดต่อกับบุคคลใกล้ชิดในครอบครัว เพื่อนสนิทมิตรสหายและบุคคลทั่วไป บางครั้งภาษาพูดอาจปะปนอยู่ในงานเขียนบางประเภท เช่น จดหมายส่วนตัว นวนิยาย เรื่องสั้น บทละคร และอื่นๆ ซึ่งในการใช้ภาษาพูดนั้นจะไม่เคร่งครัดเรื่องหลักภาษา อาจจะละส่วนของประโยค ส่วนของคำได้บ้าง หรืออาจใช้คำย่อก็ได้
แล้วภาษาเขียนล่ะคะ
ส่วนภาษาเขียนนั้นเราจะใช้ในงานเขียนทุกประเภทเป็นภาษาที่ค่อนข้างสมบูรณ์แบบ ถูกต้องตามหลักภาษาชัดเจน สละสลวยและสุภาพจ้า
เพราะฉะนั้นที่พี่กล้าเขียนจดหมายส่งครูก็เลยต้องใช้ภาษาที่สุภาพด้วย
ใช่แล้วจ้ะ อีกอย่างนะแก้ว เราจะต้องรู้จักเลือกใช้ภาษาให้เหมาะสมทั้งภาษาพูดและภาษาเขียน ยกตัวอย่างเช่น เพื่อนผมอยากมาอยู่กับผม นี่คือภาษาพูด ส่วนเพื่อนของผมต้องการมาอยู่ที่บ้านของผมเนี่ยคือภาษาเขียนจ้ะ และประโยคที่ว่าจิ้งจกแค่จะมากินแมลงเท่านั้น เนี่ยคือภาษาพูด ส่วนภาษาเขียนก็คือจิ้งจกเพียงแต่จะมากินแมลงเท่านั้น
แล้วประโยคที่ว่าลูกชายเจ้าของบ้านเราชอบเอาเพื่อนมาที่บ้านเป็นภาษาพูดไหมคะ
ใช่แล้วจ้ะ และถ้าเป็นภาษาเขียนล่ะ จะเขียนยังไง
ภาษาเขียนก็ต้องเป็นลูกชายเจ้าของบ้านชอบพาเพื่อนมาที่บ้านค่ะ
เก่งมากเลยแก้ว
แล้วอย่างประโยคนี้ล่ะคะแม่มาเจอก็เลยเป็นเรื่องเป็นภาษาพูดไหมคะ
ใช่แล้วจ้ะ เป็นภาษาพูด แล้วถ้าเป็นภาษาเขียนล่ะ
ภาษาเขียนก็คือแม่มาพบจึงเกิดเรื่องขึ้นค่ะ รู้จักกับภาษาพูดและภาษาเขียนกันไปแล้วเรามาช่วยกันแสดงความคิดเห็นในกิจกรรมร่วมด้วยช่วยคิดกันก่อนดีกว่าค่ะ ร่วมด้วยช่วยคิด ในชีวิตประจำวันของน้องๆมีการใช้ภาษาพูดและภาษาเขียนอย่างไร ให้น้องๆช่วยยกตัวอย่างภาษาพูดและภาษาเขียนมาอย่างละสองประโยค เรามาดูตัวอย่างคำตอบกันนะคะ ประโยคที่เป็นภาษาพูดคือเพื่อนผมมักจะมีเรื่องโน้นเรื่องนี้มาเล่าให้ฟังเสมอ ส่วนประโยคที่เป็นภาษาเขียนคือ เพื่อนของผมมักจะมีเรื่องต่างๆมาเล่าให้ฟังเสมอ และหลังจากที่ได้ร่วมกันแสดงความคิดเห็นกันไปแล้วคราวนี้เรามาทำกิจกรรมสนุกๆกันบ้างนะคะถ้าพร้อมแล้วก็กดปุ่มกิจกรรมที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ หลังจากที่ทำกิจกรรมกันไปแล้วเรามาดูภาษาถิ่นกันต่อเลยนะคะ ในประเทศไทยนั้นมีภาษาที่ใช้ในราชการและใช้ในการสื่อสารทั่วไปซึ่งถือเป็นภาษากลางหรือภาษาไทยมาตรฐานแต่มีภาษาที่ใช้สื่อสารกันเฉพาะภาคเฉพาะถิ่นเรียกว่าภาษาไทยถิ่นหรือภาษาถิ่นค่ะ เราอาศัยอยู่ในท้องถิ่นที่มีภาษาถิ่นก็ควรเรียนรู้และรักษาภาษาถิ่นนั้นไว้เพื่อติดต่อสื่อสารกันในชีวิตประจำวัน นอกจากนี้ยังเป็นการอนุรักษ์ภาษาถิ่นของเราด้วย ในแต่ละภาคของประเทศไทยนั้นมีภาษาถิ่นประจำภาค ยกตัวอย่างเช่น ภาษาเหนือมีภาษาถิ่นพายัพ เช่น ปิ๊กบ้าน มนัด อู้ ลำ ขี้จุ ป้อจาย ภาคอีสานมีภาษาถิ่นอีสาน เช่น เมือบ้าน บักนัด ว่าว แซบ ขี้ตั๋ว ผู้บ่าว ภาคใต้มีภาษาถิ่นใต้ เช่น หลบเริน ยานัด แหลง หรอย ขี้ฮก บ่าว และภาษากลางมีภาษาไทยกลางเช่น กลับบ้าน สับปะรด พูด อร่อย โกหก ผู้ชาย ทั้งนี้ทุกภาษาถิ่นในประเทศไทย จะมีการใช้คำศัพท์และไวยากรณ์ที่สอดคล้องกัน แต่มักจะแตกต่างกันในเรื่องของวรรณยุกต์ ถ้อยคำ และสำเนียงเป็นต้น ซึ่งนับเป็นเอกลักษณ์ของภาษาถิ่นนั้นค่ะ รู้จักกับภาษาพูด ภาษาเขียน และภาษาถิ่นกันไปแล้ว ก็อย่าลืมกลับไปทบทวนในสิ่งที่ได้เรียนไปนะคะ วันนี้ก็หมดเวลาแล้ว คงต้องลาไปก่อน พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ
ค่ะ นักเรียนก็ได้เรียนรู้ในเรื่องของภาษาพูดภาษาเขียนและภาษาถิ่นไปแล้วนะคะ นักเรียนลองทำแบบฝึกหัดนะคะ หน้า หนึ่งร้อยห้าสิบหก ถึงหน้า หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ข้อ หนึ่ง ใหญ่ถึง สาม ใหญ่นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็สวัสดีค่ะ